สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันพุธวันที่ยี่สิบสองเดือนสอง เดือนกุมภาพันธ์เนาะจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้า สำหรับผลของวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางวันที่ยี่สิบสองเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันก่อนเนาะเมื่อวาน รอบเช้าเด่นรูดอยู่ที่ศูนย์กับเก้า อ่ามื้อนี้แอดจอยขออธิบายก่อนเนาะจ้าสำหรับ นิเคอิของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะจ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่เข้าใจหมอใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้นี่แอดจอยบอกพี่น้อง เอฟ ซี ไปอยู่เนาะจ้าในคลิปว่า รอบเช้ากับรอบบ่ายให้ระวังนอกนอกจากศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เพราะว่าไอ้จอยจับเด่นศูนย์รูดศูนย์มาใส่กับรอบบ่าย หนึ่งรูดหนึ่งก็สิได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองเก้ากับสองเก้าก็สิได้เก้าสองนอกจากรอบเช้ากับรอบบ่ายสลับใส่กันนอกจากเพราะว่าเมื่อวานนี้ออก เด่นหนึ่งรูดหนึ่งมีเด่นศูนย์รูดศูนย์ศูนย์มาหนึ่งมาถ้าจับศูนย์ก็สิได้ศูนย์หนึ่งก็มาตรงกันกับเลขเด่นเลขรูดรอบบ่ายของแอดจอยพอดีเนาะจ้าอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลกันก่อนจ้า บนรอบเช้าออกเก้าหาศูนย์หาศูนย์จับคู่รูดไปเนาะจ้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์เก้ามาหาศูนย์โอ้โหศูนย์สามศูนย์สี่นี่มาศูนย์หาซะงั้นเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเฮามาเนาะจ้าสำหรับสายรูดฐานนำศูนย์ไปรูด อ่าได้เนาะจ้ะรอบเช้าบนจะหาศูนย์ศูนย์หาเด้อจ้าสำหรับสายรูดของเฮาเนาะจ้า ลากสี่สี่รูดไปจ้า สำหรับรอบบ่ายอยู่ที่สองกับหนึ่ง ผลจะสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แอดจอยบอกพี่น้อง เอฟ ซี ไปอยู่นะ ว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์รอบเช้านำมาเป็นผลของรอบบ่ายได้ตัวเด่นตัวรูดตัวเดียวกันสำหรับตัวเจาะเนาะจ้าอ้าว แต่ว่าน่าเสียดายเนาะจ้ะแอดจอยแอดจอยไปจับ ลงมาเนาะจ้ะจับรอบเช้าลงมารอบบ่ายเนาะก็เลยได้ ไปศูนย์หนึ่งถ้าจับขึ้นเนาะจ้ะถ้าจับขึ้นก็สิได้ตรงๆเนาะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งมันน่าเสียดายเนาะจ้ะ ก็บ่เป็นหยังคือว่าตัวเดียวกันเนาะจ้ะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสำหรับสายรูดของเฮาเนาะจ้ะ สายรูดของเฮานี่คือบ่ต้องเว้าถึงเลยเนาะเข้ากันไปตรงๆเนาะจ้ะศูนย์หนึ่งอ่าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะจ้ะรอบรอบบ่ายเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมาจ้ะสำหรับสายจอของเฮานี่แอดจอยบอกไปแล้วเนาะจ้ะถ้าบ่เข้าใจก็ ย้อนหลังได้เลยว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ แอดจอยได้บอกพี่น้อง เอฟ ซี ไปหรือบอกเนาะจ้ะอ่ะตามนั่นจ้ะสำหรับ ล่างแปดสี่ลุดไปเนาะจ้า สองสี่หนึ่งสี่มาแปดสี่ สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้กะประมาณนี้ตามตามนี้เนาะจ้ายินดีกับ คนที่ตามแนวทางกับแอดจอยจ้าสำหรับนิเคอิของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนี่ก็ถือว่าได้เฮได้กินได้โดดกันอยู่เนาะจ้า รุ่นต่อกับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบสองจ้า โอเคเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าสำหรับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะแอดจอยบอกไปแล้วเนาะจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบอกว่า ถ้าเกิดว่าบอกว่าแอดแอดจอยบ่ได้บอกในแอดจอยตีแปะนะ อ่าแอดจอยบอกไปอยู่เนาะจ้าเนาะอ่าถ้าเกิดว่า จับผิดตัวกะ ถือว่าหลุดไปเนาะจ้า สำหรับนิเคอิของวันที่ยี่สิบสอง มื้อนี้กะ ค่อนข้างจับทางยากอ่า ค่อนข้างจับทางง่ายไปนิดนึงอยู่เนาะแต่ว่าแนวทางสิปังหรือบ่ปังสิมาให้หรือบ่มาให้อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันไปตามแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจผิดพลาดหมดเลยแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า มื้อนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้วันพุธเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า หนึ่งสี่ รอบเช้าอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งมีหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าอันนี้หนึ่งเก้าเนาะจ้าโอ้โหเลขเก้า หนึ่งสี่หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งห้า เด่นศูนย์รูดศูนย์มีศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์ห้า เมื่อวานนี้หนึ่งศูนย์ออกไปแล้วเนาะ สำหรับรอบบ่ายห้าสี่ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เมื่อวานนี่ออกไปแล้ว มื้อนี้ยังได้ตัวเดิมอยู่เนาะจ้า เด่นสี่รูดสี่มีสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สำหรับเด่นสี่รูดสี่เมื่อวานเนาะจ้าวัน วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะสี่นี่ มาทั้งสี่สี่มาทั้งแปดสี่เลยเนาะจ้า สี่สาม สี่ห้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่าย สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์แปด หนึ่งเก้า หนึ่งสาม นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบสอง กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับการจับคู่ของนิเคอิมื้อนี้กะ ค่อนข้างจับทางง่ายอยู่นิดหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่าเมื่อวานนี้คือเลขออกมาตัวเดิมซ้ำกันหลายเนาะเด่นสีหลุดสีมาหลายตัวเนาะจ้าก็เลยอาจสิจับทางง่ายนิดนึงแต่ว่าแนวทางสิปังหรือบ่ปังอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะสำหรับนิเคอิช่วงนี้ก็ ที่ผ่านมากอะเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าจับทางยากไปนิดหนึ่งเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะขอบคุณสำหรับการติดตามและก็การรับชมเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า